แล้วกรรมคืออะไร พระศาสดาบอกว่ากรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบมี6อย่าง 1. เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เจตนาเป็นกรรมเห็นไหม นี่ชัดๆนะ เวลาโยมจะฆ่าสัตว์โยมมีเจตนาไหม จะไปยิงนกตกปลามีเจตนาไหม นั่นแหละ ใจโยมที่กำลังไปนึกไปคิดนั่นแหละเจตนานั่นคือกรรม เข้าใจไหม อันที่สอง เหตุเกิดของกรรมคืออะไร ผัสสะ ผัสสะทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจเป็นเหตุเกิดของกรรม ดังนั้นโยมจะไปแก้กรรมโยมต้องรู้จักกรรมก่อนไม่รู้จักกรรมจะไปแก้มันได้ยังไงยังไม่รู้จักตัวมันเลยใช่ไหม ความมีประมาณต่างๆของกรรม กรรมที่ทำให้สัตว์ไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์โลกเทวโลกมี ความดับของกรรมมีเพราะความดับแห่งผัสสะ สัมผัสดับกรรมดับดังนั้นกรรมมีเหตุเกิดกรรมมีความดับ กรรมเป็นของไม่เที่ยงเหมือนกัน เห็นนะ เจตนาคือใจเราคิดมาแล้วดับไหมดับเดี๋ยวก็คิดใหม่เกิดดับไหมดับเกิดดับตลอด นะ วิบากของกรรมมี3ระดับ วิบากในทิฏฐธรรมคือปัจจุบันวิบากใน อุปปัชชะ คือเวลาถัดมาและวิบากในอปรปริยายะเวลาถัดมาอีก3ระดับ นะ กรรม3ระดับ และ ข้อที่6อันนี้น่าสนใจที่สุดเลยที่เราทำกันเยอะเลย คือ วิธีในการดับกรรม พระองค์บอกว่าวิธีเดียวคืออะไร อริยะอัตถังคิกมัค นี้นั่นเองคือกัมมะนิโรธคามินีปฏิปทา อริยะคือประเสริฐอัตถังคือ8คิกมัคคือหนทางหนทาง8ทางอันประเสริฐนี้นั่นเองคือกัมมะกรรมนิโรธคือดับคามินิปฏิปทา ปฏิปทาดับกรรมตรงๆถูกต้องไหม นี่ แค่นี้ พุทธเจ้าพูดผิดไม่ได้ใช่ไหมศาสดาเราใช่ไหม พุทธังสรณังคัจฉามิใช่ไหมไม่แบ่งปันความรักนะ พุทธเจ้าหนึ่งเดียวนะ ดังนั้นมรรค8โยมทำอย่างอื่นกรรมยังคงอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงเลย นะ เอาสายสิญจน์มาวนรอบหัวกันต่อกันเป็นทิวเลยนะ บางสกุลเป็นตายนะ โยมจะไปทำพิธีอะไรก็ตามกรรมยังอยู่เหมือนเดิม เพราะโยมไม่รู้จักมัน และยังไม่ได้แก้ไขมันอย่างถูกต้อง ตามความเห็นพระพุทธเจ้า เห็นไหม